พี่ชอบดูแข่งมอไซค์เหรอ
พี่ฝันอยากเป็นนักแข่งอาชีพอะ
งั้นพี่ก็ชอบความเร็วอะดิ
ใช่พี่ชอบความเร็ว
หนูนึกว่าพี่ชอบหนูซะอีก หนูอยากลองนั่งบ้างอะ
ก็ได้นะ ถ้างั้นวันนี้ก็กลับกับพี่ดิ
หนูขอขับหน่อยได้ไหมอะพี่
พี่ว่าอย่าเพิ่งเลย มันอันตรายกับชีวิตเลยนะถ้าขับบิ๊กไบค์ไม่รู้วิธี
แต่เห็นใครๆเขาก็ขับกันอะจริงๆแล้วมันต้องรู้อะไรบ้างอะคะ
เริ่มที่เตรียมชุดและอุปกรณ์ป้องกันเพื่อความปลอดภัย แล้วต้องรู้จักพื้นฐานการทำงานของรถ ส่วนทักษะก็สำคัญ ทั้งเรื่องความเร็ว วิธีเบรก และการใช้ไฟเลี้ยว
นี่แค่คร่าวๆนะต้องไปหาความรู้เพิ่มเติมก่อนขับขี่นะ
ฝันที่เป็นจริงของนักแข่งมืออาชีพ เริ่มจากการขับขี่บิ๊กไบค์แบบถูกวิธี ด้วยความห่วงใยจากกปถ.
อย่าลืมเตรียมตัวก่อนขับขี่กันนะครับ